วันนั้นมีคนไข้ที่แปลกประหลาดมากคนหนึ่งมาที่คลินิกทันตกรรม เขาร้องกรีดด้วยความเจ็บปวดอยู่เรื่อยๆ แต่หลังจากตรวจอย่างละเอียดแล้วแจ็คก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ ไม่มีทางเลือกอื่นเขาจ่ายยาแก้ปวดให้คนไข้และบอกให้กลับมาตรวจติดตามอาการในวันรุ่งขึ้น อย่างไรก็ตามขณะที่แจ็คกำลังเตรียมตัวออกจากที่ทำงานเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าน้ำลายของคนไข้มีพยาธิอยู่หลายตัว เมื่อเขาหยิบตัวกรองขึ้นมาดูใกล้ๆ ก็พบว่ามีพยาธิอยู่มากมาย แจ็ครู้สึกคลื่นไส้และรีบโยนมันทิ้งลงถังขยะทันที จากนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา พยาธิเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุของอาการปวดฟันของคนไข้หรือไม่ เขาขยายภาพเอ็กซเรย์ของคนไข้ และในที่สุดเขาก็พบพยาธิที่โคนเหงือก พยาธิที่คล้ายกันจำนวนมาก แจ็คไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เขารีบไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูล ตอนนั้นเองที่เขาค้นพบว่าสิ่งมีชีวิตปรสิตที่น่ากลัวเหล่านี้เรียกว่าหนอนฟัน แจ็ครู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ในขณะนั้นพยาบาลจากโรงพยาบาลก็โทรหาเขา เธอเล่าให้เขาฟังว่าคนไข้จากเมื่อวานกลับมาแล้ว และคราวนี้ดูเหมือนเขาจะเจ็บปวดมากขึ้น แจ็คลังเลอยู่หน้าห้องผ่าตัดเพราะกลัวเกินกว่าจะเข้าไปข้างในแต่พยาบาลก็เร่งเร้าให้เขาเข้าไปข้างใน เขาฉีดยาชาให้คนไข้จากนั้นก็หยิบมีดผ่าตัดขึ้นมาด้วยความกังวลแล้วกรีดเหงือกของคนไข้อย่างระมัดระวัง ภายในห้องผ่าตัดเขาได้นำหนอนฟันออกมาหลายตัวแต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อคนไข้ก็เริ่มมีอาการชักกระตุกทันที ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงผิดปกติ จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าหาแจ็คโดยไม่ทันตั้งตัวกัดที่คอของแจ็คอย่างแรง จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าหาพยาบาล แจ็ควิ่งหนีเอาชีวิตรอดและวิ่งเข้าไปในห้องผ่าตัดถัดไป แต่ทันใดนั้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็ปะทุขึ้นภายในเหงือกของเขาเอง เขากลัวว่าจะติดเชื้อจึงคว้าสว่านมาและกดมันไว้กับฟัน แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะพยาธิได้เจาะเข้าไปในดวงตาของเขา แจ็คชักกระตุกอย่างรุนแรงและล้มลงไปบนพื้น